สบายดีทุกคนอยู่บ้านโพนเนี่ย ลูกสลากำลังหาอาหารปลาผุดตัวใหญ่กำลังมาพุ่น อ่าเตอปลากำลังกิน กำลังกินอาหาร แต่ปลาน้อยตัวใหญ่ไปใส่หมดหรอวะ ใส่ตัวใหญ่มันใส่ ตัวใหญ่มันมาทันมา ตัวน้อยเขา ตัวใหญ่มันบอกเขามานะเขาอัดไว้อยู่น่ะ เวลาตะนางอัดไว้บ่ให้ตัวใหญ่เข้ามา ตัวใหญ่มันจะกินตัวน้อยเด้ โอ้ยโอ้ยแย่มาพอดีทำเนี่ยพอดีถ่ายรูปกันบัดนึง ถ่ายรูปกันให้อาหารปลาน่ะ
เห็นตัวใหญ่
นั่นโอ้ ตัวใหญ่พูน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 
นั่นนะ
หิวแล้วพูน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  ฮะ อ๋ออาหวานลงหลายๆมันรู้มันใหญ่กันกินแล้ว อยู่พระธาตุโพนน้องอยู่พระธาตุโพน ทุนเอาอาหารมาให้ปลาเอาลงนะแม่เอาลงเอาลงเนี่ยลงละลงละ เอาลงหลายๆถือลงหลายๆให้ซองให้ชามโลด
หายท้องลูก
ขนมก็เป็นตะแซ่บเลยทูน่าอยาก <laughs> เอาลงหลายๆคือคอยลอยถือลง ถือลงหลายๆถือลงหลายๆ มันหยานกันแล้วพวก
ฉันอยากจะกิน
อ่ะ
เขาจะหายเอาลงสองอันนะ
หืม
เอาลงสอง
ลงหลายๆโลด น้องมักใหญ่ๆพวก อ้าตัว
เอาไว้มาเบิ่งนี่เอาไว้มันสิอาปาก
เวลาลงหลายๆผมมันกำลังหยานกันกำลังหิว แต่ถิ่มแห้งตกได้อ มันถึงลงเนาะ
เอากินนี่
อืม อืม
เห็นปลาหน่อยมาวางเฮาได้
อืม ไปหน่อยไปหน่อยอืมหยานกันอยู่พอ ตัวใหญ่มันเข้ามาบ่ได้
ตัวใหญ่ไงมันก็มี
หายสามแล้ว นั่นนั่น
น่ะ
นั่นนั่น
อืมพุ่นอยากกินกันขนมพุ่น
พุ่นพุ่น
จนข้าวปลามันเลย จนข้าวปลาทุกคนจนข้าวปลาอุ้ยระวังตกไปไหนตกไปเนี่ยปลาขาบกรุบกรุบกรุบเลย อ่าเต้นดังๆ ไม่ละ
ให้เราลองก้อนเดียว
ไปหาเบิ่งตัวมันใหญ่ปะ ที่ว่าจะเป็นตัวใหญ่มากเนี่ย
อย่าดึงเสือฮะ
เอาอยากตกเลย
ตัวใหญ่สิมาน่ะมึงน่ะ เอาหนอกตะนางพี่ตัวใหญ่มันอยู่หนอกตะนางพี่
อยู่พี่ก็มีมันอยู่นี่
มันใหญ่บ่ร้ายน่ะตัวใหญ่ๆอย่างนี้เห็นเด้
เขาก็จะเห็นอยู่นั่นน่ะนะ
นั่นน่ะตัวใหญ่หนวดออกมาน่ะเห็นแต่หนวดมัน
เอาไหน
หลายๆให้มันหยาดกัน อ่านให้แตหนวดมันนะ
จ้า
ตากแดดให้อาหารปลา ลงไปจนข้าวแล้วนี่โอ้โหตัวใหญ่ บัวบเลย เสียมันกินขนมแกรบแกรบแกรบเลย
หายสีชมพู
อืมเห็นแต่หนวดมันปลาดุก
เขาจะเอาหายมันสีชมพู
หายสิยังก็หาย
เอาสีเหลือง
อืมหนูปลาหลายเลย
เอาสีเหลือง
อยู่พระธาตุโพนคนอยู่พระธาตุโพน
มันก็มีแต่ปลาหน่อย
โอเคทุกคนโอเคผู้ปลาคือสิ